หุ้นกู้บริษัท ปตท. จำกัด มหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้ 2 ชุดด้วยกันนะครับ อายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ย 2.75% เป็นอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณการนะครับ ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนนะ อยู่ที่ 2.5 ถึง 2.75% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนนะครับ โดยเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ อยู่ที่ระดับ AAA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ บริษัท ปตท. จำกัด มหาชนหรือ PTTC นะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวน เสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ โดยออกหุ้นกู้นะครับจำนวน 2 ชุดด้วยกันชุดที่1นะครับสำหรับการเสนอขายนะเสนอขายวันที่ 5 5 7 8 กันยานะครับ5ถึง8กันยายน 2568 สำหรับผู้ลงทุนประชาชนทั่วไป ผู้ลงทุนกลุ่มมูลนิธิองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้เดิม PTTC 237A นะครับ PTTC 243A PTTC 247A ของปตท.ช่วงที่2นะครับวันที่ 10 ถึง 11 กันยายน 2568 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับสำหรับหุ้นกู้ชุดที่ 2 วันที่ 5 ถึง 8 กันยายน 2568 สำหรับนักลงทุนรุ่นเริ่มออมนะครับ Young Saver นะผู้ลงทุน บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 20 ถึง 45 ปี ที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2523 ถึงวันที่ 5 กันยายน 2548 นั่นเองนะครับนะชุดที่ 2 สำหรับผู้ลงทุนโดยเฉพาะนะผู้ลงทุนแบบ เป็นแบบเด็กๆนะ20 ถึง 45 ปี นะครับให้ลงทุน แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้นะครับหุ้นกู้และร่างหนังสือชี้ชวนบริษัท ปตท. จำกัดมหาชนมีทั้งหมด 2 ชุด ชุดที่ 1 อายุนะครับ ชุดที่ 1 อายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 2.5 ถึง 2.75% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 แล้วก็ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน แล้วก็ชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ยประมาณ 2.1 ถึง 2.35% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 ชำระดอกเบี้ยทุก 6 เดือน นะครับ เสนอขายตราสารหนี้หน่วยละ 1,000 บาทขาย เสนอขายกับผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปนะครับ ภายใต้โครงการตราสารหนี้ปี 2568 วงเงินนะครับ 60,000 ล้านบาท ซึ่งโครงการมีอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ AAA โดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัด ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นะครับ ระยะเวลาการจองซื้อเราพูดไปแล้วเนาะ เรามาดู fact sheet กันบ้างนะครับ fact sheet บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 2ในอันดับความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงมี4ข้อใหญ่ๆได้แก่ ความเสี่ยงต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทและกลุ่มบริษัททั้งในปัจจุบันและที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต 2 ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติการและการประกอบธุรกิจอาทิ ความเสี่ยงจากปริมาณ การผลิตก๊าซธรรมชาติลดลงและความต่อเนื่องในการผลิตก๊าซธรรมชาติ 3 ความเสี่ยงด้านการเงินอาทิความเสี่ยงจากการผันผวนของค่าเงินความเสี่ยงจากการสนับสนุนทางการเงินให้แก่กลุ่มบริษัท 4 ความเสี่ยงด้านการบริหารจัดการผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับประมาณนี้นะ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ